หิวตอนดึกไม่ใช่เรื่องตลก
แดตามคลิปเลยนะฮะนี่เนื่องด้วยความที่ว่าเราไปเห็นขนมตัวหนึ่งนะฮะที่เชฟท่านหนึ่งนะฮะไป ใช้ในการแข่งขันนะฮะ MasterChef The Professionals นะฮะ นี่ก็เลยได้สั่งมานะฮะนี่ ก็จะมีนะฮะเป็นถุงนะฮะ เก็บความเย็นนะฮะแล้วก็มีช้อนแถมมี ครัมแบบถุงเล็กๆเอาไว้โรยนะฮะ นี่มีช้อนแบบว่าสปอร์กนะฮะแหม่ จะว่าไปมันก็ไอ้นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะเอกตัวนี้กันนะฮะ คงไม่ต้องถามนะคะว่ามาจากร้านไหนก็ตามต้นคลิปเลยจ้า ลืมไปนี่ ร้านนี้เลยนะฮะไปสอบถามรายละเอียดได้นะ นี่ จะตะแคงก็ตะแคงไม่ได้นะอันนี้ก็คือ มีแฮชแท็กนะคะ เหมือนอุนจิเหรอคะ นี่ เดี๋ยวจะมาอินเสิร์ตข้างในกันนะคะว่าหน้าตาน้องเป็นยังไงนะคะมันคือ เค้กกล้วยช็อกพริกไทยหน้านิ่มนะคะนี่จะตะแคงก็ตะแคงไม่ได้นะคะกลัวว่ามันนี่นะฮะ สักเล็กน้อยแล้วกันนี่ เดี๋ยวไปอินเสิร์ตดูด้านในกันนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็ตามนี้เลยนะฮะ เปิดออกมาก็อย่างนี้เลยอู้ สวยนะเนี่ยมันมีแบบว่ามีความกานาชนะฮะ นี่แล้วที่สำคัญก็ให้โรยไอ้นี่นะฮะเป็นครัมนะฮะ อุ้ยเตะกลิ่นกล้วยนี่คือเตะจมูกมากเลยอ่ะ อาจจะสั่นๆนิดนึงแล้วด้วยความที่ใช่ค่ะฉันถ่ายด้วยมือถือ นะฮะเครื่องเดียวด้วยมือเดียวตามเคยแล้วมือนี้ก็คือโอ้โห บังตัวกล้วยแฉก5ดาวหมด นี่ โอ้ยังเหลืออยู่ อย่าเสียดายของ มีอะไรก็เทเทไปนะจ๊ะ อาจจะสั่นๆไปบ้างเพราะว่าด้วยความที่มือเดียวเนาะ แล้วก็แกะเรียกว่า spork แล้วกันนะฮะ ก็คือ spoon กับ fork นะฮะ ช้อนส้อม นะฮะ สีเหลืองสวยงามนะฮะ ขออนุญาต นะฮะเอามาด้านนี้ดีกว่า นี่ มันจะเป็นแบบว่า เรียกยังไงดี มันมีความกานาชนะ เดี๋ยวตักดูเนื้อข้างในนะ อันนี้คือกลับมาเนี่ยแช่เย็นสักนิดนะฮะ โอ้ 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 ดูช็อกโกแลตด้านนอกมันจะปริ้นออกมาแล้ว นี่ เป็นไง จะบอกว่าตอนนี้เขาเปิดออเดอร์รอบแรกเนี่ยคือแบบว่าโซเอาแบบ เร็วมากนะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน นี่ อย่าลืมนะฮะ เขาว่ากันว่าเหมือนอุนจิเหรอคะ แต่ถ้าพูดกันแบบว่าตรงๆแบบว่าไม่อ้อมค้อมนะ เหมือนครี่เหรอคะ ก็ตามนี้เลย ขออนุญาตถือไปเลยแล้วกันนะฮะ ปกติวางเนาะ นี่ นี่คือกล้วยนะฮะ เดี๋ยวขอ ไปตรงนี้ก่อนเลย คือวัตถุดิบสดใหม่มากอะเอาจริงๆ เนื้อเค้กมันจะมีความฝัดนุ่มนะฮะ แล้วก็ตัวช็อกโกแลตน่ะ มีความแบบว่าเข้มข้นนะ มีตัดกับตัวกล้วยนี่คืออร่อยเลยอะ ไม่เมคชัวร์ขออีกคำ นี่ หยาดเยิ้ม อุ้ย <laughs> รสชาติเนี่ยละมุนอุ้ยแต่ว่าเริ่มมีความเผ็ดเล็กๆนะเพราะว่ามีความหอมจากพริกไทยด้วย โดยรวมถือว่าโอเคแต่ ส่วนตัวนะถ้ากินมากไปอ่ะ มันก็รู้สึกเลี่ยนได้นะเพราะว่าช็อกโกแลตคือแบบว่า มีความเข้มข้นแต่มันติดหวานเล็กน้อยนะแล้วก็มีความเผ็ดเล็กๆนะของพริกไทยแล้วครัมนี่คือแบบว่ากรุบกรอบเคี้ยวเพลินกล้วยคือดี นะตัวเค้กคือแบบว่าเข้มข้นนะฮะ บางๆฝาดนุ่มแบบว่าเข้าถึงอ่ะกานาชก็คือแบบว่าที่สุดแต่อย่างที่บอกถ้ากิน แบบว่าตอนนี้ไงมันจะเลี่ยนได้นะนี่ ปิดท้าย มีพริกไทย แต่ว่าปลาแรมปลาแรมนิดนึง อุ้ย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  ขออภัย แต่แข้งเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวไอ้นี่เอานะฮะ นี่ไปสั่งกันได้นะฮะตอนนี้เขาอยู่สุขุมวิท 12 นะฮะ 4 โมงเย็นจนกว่าของจะหมดนะฮะ มีก็ขายนะฮะวันนี้นะฮะแล้วก็วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะจ๊ะแต่ถ้าใครไม่ทันจริงๆอ่ะ ก็ตามถุงนี้เลยนะฮะนี่ ตามถุงนี้เลยนะฮะ TheCookingMoon นะฮะนี่ เรื่องรสชาตินี่คือแบบว่าอย่างที่บอกถ้าคนกินมากไปมันก็จะหวานนะให้9เต็ม10แต่ถ้าเรื่องความคุ้มค่าอันนี้150 บาท คือค่อยมาปริมาณเยอะแบบว่า ตักแบ่งทานได้อ่ะอันนี้คือให้10เลยอ่ะ ขออภัยเพราะว่า อย่างที่บอกมัน แอบมีความหวานเล็กหวานแบบว่า เกินกำลังอ่ะแต่ไม่ได้ว่าหวานแสบคอนะแต่แค่หวานเลี่ยนเฉยๆแค่นั้นเองนะฮะอ่ะโดยรวมก็ สมเหตุสมผลดิฉันก็รีวิวตามสภาพเลยนะนี่กินไป1/3แล้ว อย่าลืม ย้ำอีกทีหนึ่งงานจัดแค่ เมื่อวานก็คือวันศุกร์ใช่ไหมวันนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะที่สุขุมวิท 12นี้จะปักพิกัดไว้หน้าคลิปเลยนี่หน้าข้างหน้านี้เลย นะฮะก็ไปตามความอร่อยกันได้นะที่สุขุมวิท 12 นะฮะไปเจอเชฟลูกจันทร์ได้นะจ๊ะอ๋อแล้วอย่าลืมนะตอนนี้นางยังอยู่ในสมรภูมิการแข่งขัน MasterChef The Professionals นะฮะทุกอาทิตย์ 6 โมงเย็นทางช่อง 7 HD และวันเดียวกัน 4 ทุ่มตรงทางแอปพลิเคชัน Netflix นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับเชฟลูกจันทร์และเชฟที่เหลือด้วยนะครับบาย เหมือนอุนจิหรือคะ หิวตอนดึกไม่ใช่เรื่องตลก